สวัสดีครับ ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่สถานีหลอน Story และในเรื่องเล่านี้มีชื่อว่า งานศพน้องเต้ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงโควิดระบาด ผมรับจ็อบพวกงาน organize กับทีมงาน ซึ่งเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักกัน จะรับงานทั้งงานมงคลและก็งานอาวมงคล เพราะพวกเราคือมือสมัครเล่น ทำด้วยความชอบ แต่พอโควิดระบาด พวกเราก็งดรับงาน แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอกัน อยู่มาวันหนึ่ง พี่ในทีม ชื่อพี่วา โทรมาแจ้งข่าวร้ายว่า น้องเต้ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเรา ถูกฆ่าตาย ผมก็ตกใจมาก เพราะน้องไม่น่าจะมีเรื่องทะเลาะกับใคร พวกเราทีมงานออแกไนซ์ก็นัดกันไปที่บ้านของน้องเต้ เพื่อจัดงานไว้อาลัยให้น้องเป็นครั้งสุดท้าย เรานัดเจอกันก่อน เพื่อซื้อของและอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ดอกไม้สดไปด้วย จากนั้นก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกัน ด้วยรถยนต์สองคัน การไปครั้งนี้มีสมาชิกแปลกหน้าไปด้วยคนหนึ่ง ซึ่งก็คือพี่วา เป็นแฟนของพี่ตี บ้านของเต้เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง แบบที่สามารถเข้าไปจอดรถที่ใต้ถุนบ้านได้เลย เป็นลักษณะของบ้านชาวบ้านทั่วๆไปในหมู่บ้านแถบชนบท ศพของเต้ถูกนำมาตั้งไว้บนบ้าน แต่ยังไม่มีเครื่องประดับตกแต่งอะไร มีแค่รูปหน้าศพ พอพวกเรามาถึงก็ลงมือจัดดอกไม้ประดับโลงศพกันเลย พี่วาก็ต้องมาเป็นลูกมือจำเป็น ระหว่างนั้นแม่ของน้องเต้ก็มานั่งคุยด้วยกับข้าวหนึ่งในทีมงานของพวกเรา จึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องเต้ แม่เล่าถึงวันที่เกิดเหตุว่า เพื่อนของน้องเต้คนหนึ่งมาหาที่บ้าน มาพูดคุยปรึกษาปัญหาชีวิต แม่ก็เตือนน้องเต้ไปแล้วว่า สามีเขาเป็นคนขี้หึง อย่าไปยุ่งกับเขา แต่น้องเต้ก็ไม่ฟังคำเตือนของแม่ เพราะน้องเต้เป็นห่วงเพื่อน ซึ่งแม่เห็นว่ามันค่ำแล้ว จึงบอกให้เพื่อนของน้องเต้กลับบ้านไปซะ เดี๋ยวทางบ้านจะเป็นห่วง น้องเต้ก็อาสาไปส่งเพื่อนที่บ้าน แต่แม่ห้ามน้องเต้ไม่ให้ไป น้องเต้ก็ไม่ฟัง จนประมาณสองทุ่มกว่า เพื่อนของน้องเต้คนหนึ่ง ก็ขับรถมาที่บ้าน บอกว่าน้องเต้ถูกยิง แม่บอกกับพวกเราว่า แม่แทบใจสลายที่ได้ยินแบบนั้น พอแม่ไปถึงโรงพยาบาล ก็ได้ยินข่าวร้าย น้องเต้ถูกยิงโดนจุดสำคัญทำให้ตายคาที่แม่ก็ร้องไห้ไปด้วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พวกเราฟังไปด้วย พี่วาก็จับมือให้กำลังใจแม่ พักหนึ่งเหมือนมีคนมาหา แม่ก็เลยเดินลงไปข้างล่าง พวกเราก็จัดดอกไม้ต่อแบบที่ไม่มีใครพูดอะไรเลย บรรยากาศบนบ้านก็เลยเงียบสนิท ได้ยินแต่เสียงคนข้างล่างที่กำลังพูดคุยกันขณะที่กำลังง่วนกับการจัดดอกไม้ ข้าวก็ได้กลิ่นเหม็นสาบบนกลิ่นเน่าลอยมาเข้าจมูกข้าวก็เงยหน้าขึ้นมองคนอื่น คนอื่นๆก็อยู่ชะงักจากงานที่กำลังทำอยู่ แล้วมองไปที่ข้าวด้วยเหมือนกัน คือด้วยความที่เราได้ทำงานพวกนี้มาไม่น้อยเราก็รู้ว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ปกติ จู่ๆพี่ตีก็พูดขึ้นว่าเฮ้ยได้กลิ่นเหม็นอะไรไหมกลิ่นเหมือนอะไรตายพี่วารีบตีขาพี่ตีแล้วพูดขึ้นเขาไม่ให้ทักนะเท่านั้นแหละเสียงตึ้งตึ้งตึ้งก็ดังมาจากทางโรงเย็นที่บรรจุร่างของน้องเต้เอาไว้ พี่ตีเองก็น่าเสียจากนั้นพี่วาก็พูดขึ้นมาว่าเต้ พี่น้องทุกคนมาช่วยแล้วนะ พวกเราอยากทำให้แกเป็นครั้งสุดท้ายเราจะมาทำมันให้ดีที่สุดให้มันสวยที่สุด พอพี่วาพูดจบกลิ่นเหม็นนั้นก็หายไป แล้วพี่วาก็หันมาพูดกับพวกเราว่า ทำงานกันต่อเถอะขออธิบายก่อนว่าพวกผมเองก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน จนมีประสบการณ์และได้รับรู้มาว่าถ้าเป็นงานศพแล้วได้กลิ่นแปลกๆอย่าทักท้วงเพราะกลิ่นนั้นเป็นเหมือนการส่งสัญญาณจากคนที่ตายเพื่อมาบอกให้รู้ว่าดวงวิญญาณของเขายังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ยังไม่ได้ไปไหนหรือบางครั้งเขาอาจจะมาบอกหรือมาสื่อสารอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าใครไปทักจะทำให้เขามาสื่อสารด้วยได้ซึ่งคนคนนั้นอาจจะถูกวิญญาณติดตามหรือไม่ก็ปรากฏตัวให้เห็นเพราะงั้นถ้ามีอะไรแบบนี้ผมก็จะรู้ว่าให้นิ่งไว้ ไม่ต้องไปสนใจแต่ครั้งนี้พี่ตีดันไปพูดทัก มันก็เลยมีเรื่องน่ากลัวตามมาพวกเราช่วยกันจัดดอกไม้และจัดสถานที่จนเสร็จเรียบร้อยก็ขอตัวไปอาบน้ำที่รีสอร์ท ที่เราได้จองไว้กะว่าจะมาช่วยงานจนเสร็จถึงวันเผา ซึ่งไม่ได้นาน เพราะตั้งสวดศพแค่สามคืน พอถึงช่วงสวดอภิธรรมตอนเย็นพวกเราก็พากันกลับเข้ามาที่งานที่บ้าน แม่ของน้องเต้ก็ต้อนรับเราอย่างดีให้เกียรติเราไปร่วมฟังสวดบนบ้านเหมือนเป็นญาติคนหนึ่ง ส่วนชาวบ้านที่มาร่วมงานก็นั่งฟังสวดอยู่ข้างล่าง ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติดีแต่เมื่อพระเริ่มสวด กลิ่นเหม็นเมื่อกลางวันก็เริ่มมีอีก ผมคิดว่าทุกๆคนคงได้กลิ่นเหมือนกันพอพระสวดเสร็จก็ลงจากบ้านไป พวกเราก็เดินตามลงมา คนข้างล่างก็กำลังนั่งคุยกัน ญาติของน้องเต้คนหนึ่งที่นั่งฟังสวดอยู่บนบ้าน ลงมาเล่าว่า ตอนพระสวดมีกลิ่นเหม็นลอยมา จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า กลิ่นศพมันเป็นแบบไหนเหรอ พอถามจบปรากฏว่ากลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่ว จนผมต้องรีบเดินหนีออกมา แล้วหลอดไฟก็กระพริบติดๆดับๆ จนชาวบ้านต่างก็พากันกลัว แยกย้ายกันกลับ พวกผมเองก็กลับที่รีสอร์ท ก็อาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวจนเสร็จ พอจะนอนปรากฏว่าผมได้ยินเสียงคนเคาะประตู ก็เข้าใจว่าเพื่อนมาเคาะเรียก ก็เลยเดินไปเปิดประตูให้ แต่ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่หน้าห้องเลย ผมจึงรีบปิดประตูทันที ตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้ว เพื่อนที่พักอยู่ด้วยกัน ก็ถามผมว่าใครมา ผมก็ส่ายหน้า เพื่อนกลัวว่าจะเป็นพวกคนร้าย ก็เลยบอกให้ผมล็อกประตูห้องให้ดีๆ แล้วก็กลับมานอน สักพักหนึ่งก็มีข้อความไลน์เข้ามาในโทรศัพท์ของผม เป็นข้อความจากเพื่อนทักมาถามว่าได้มาเคาะห้องหรือเปล่า พอคุยกันไปคุยกันมาก็สรุปได้ว่ามีบุคคลปริศนามาเคาะห้องพวกเราทุกห้อง ถ้ามันแค่ครั้งเดียว พวกเราก็คงปล่อยผ่านไม่สนใจ แต่นี่มันหลายครั้ง ก็เลยพากันเปิดประตูออกมาจากห้องพร้อมๆกัน กะว่าจะไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ท ตอนนั้นบรรยากาศข้างนอกทั้งมืดและเงียบ มันวังเวงมาก แล้วตรงที่จอดรถก็มีแค่รถของเราจอดอยู่แค่สองคัน พวกเราตัดสินใจล็อกห้อง แล้วเดินไปหาเจ้าของรีสอร์ทด้านหน้า ตรงทางเข้ารีสอร์ท ซึ่งก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลย กดกริ่งเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมา โทรหาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ติดอยู่ด้านหน้าก็ไม่มีคนรับ พวกเราจึงตัดสินใจเดินกลับห้องพัก เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย ตอนที่กำลังพากันเดินกลับ จู่ๆก็มีเสียงหมาหอนดังมาจากด้านหลังของรีสอร์ท จากเสียงของหมาตัวเดียว ก็เริ่มมีเสียงของตัวที่สอง สาม สี่ ซึ่งดังตามกันมาติดๆ เสียงมันโหยหวนจนผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เสียงลมพัดแนวกอไผ่ข้างรีสอร์ท ให้ความรู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีแค่พวกเราแค่หกคน แต่ยังมีคนอื่นเดินอยู่บริเวณรอบๆนั้นด้วย พวกเราเร่งฝีเท้าเดิน เพื่อให้ถึงห้องพักให้เร็วที่สุด พอมาถึงห้องริมสุดที่ไม่ใช่ห้องพักของพวกเรา ห้องนั้นเปิดไฟอยู่ ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนก่อนออกไป ห้องนั้นเปิดหรือปิดไฟเอาไว้ เพราะไม่ได้สังเกต เพราะเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ พวกเราก็ตกลงกันว่าจะมานอนรวมกันในห้องเดียว หลังจากจัดแจงแบ่งสรรปันส่วนที่นอนกันแล้ว พวกเราก็เข้าประจำที่ ผมกำลังจะปิดไฟ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องเป็นเสียงเคาะที่ดังมากพี่ตีคนเก่าคนเดิมก็พูดขึ้นมาว่าใครเคาะประตูวะ พี่วาก็ตีพี่ตีดังเพี้ยแล้วก็ดุพี่แกไปว่าตีกูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักสุ่มสี่สุ่มห้าผมที่ยืนอยู่ตรงสวิตช์ไฟข้างประตูก็รีบกระโดดขึ้นเตียงไปทันทีทั้งที่ยังไม่ได้ปิดไฟทุกคนมารวมตัวกันอยู่ใกล้ๆแต่เสียงเคาะนั้นก็ยังดังอยู่ต่อเนื่องไม่หยุดแล้วก็มีเสียงของผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากหน้าห้องพวกเรามองหน้ากันเลิ่กลั่กเพราะไม่รู้ว่าจะเปิดประตูห้องดีหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นคนมาขอความช่วยเหลือจากพวกเราจริงๆล่ะ จะทำยังไง พี่ตีซึ่งเป็นผู้ชายแท้ๆคนเดียวในตอนนั้น ก็เลยต้องตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูปรากฏว่า มีผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งนั่งคุดคู้มือกลุ่มท้องอยู่หน้าห้อง ยังไม่ทันที่พวกเราจะเดินไปหาผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วชี้ไปที่ฝั่งขวามือแล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาพวกเราทั้งหกคนพี่ตีร้องเสียงหลงแล้ววิ่งขึ้นมารวมกลุ่มกับพวกเรา เริ่มมีบางคนกลัวจนร้องไห้ผมเองก็ช็อกตัวสั่นไปหมดแต่ประตูห้องก็ถูกเปิดทิ้งเอาไว้อย่างนั้น มันไม่จบแค่นั้นเพราะมันมีเสียงดังกว่าเข้ามาในห้องช่วยหนูด้วยพี่วาซึ่งเป็นพี่ใหญ่สุดแกใจแข็งลุกขึ้นแล้วพูดว่า ไปกันเผื่อเขามีอะไรอยากให้ช่วย คิดซะว่าทำบุญ พวกเรามองหน้ากันตาลนั่งร้องไห้น้ำตาไหลพรากบอกว่ากลัวขอไม่ไปด้วยแต่พอทุกคนลุกขึ้นไปกันหมด ตาลก็ต้องแข็งใจเดินตามไปด้วยข้าวเห็นว่าน้องผู้หญิงคนนั้นเขายืนอยู่ที่หน้าห้องริมสุด นั่นก็คือ ห้องที่ผมบอกว่าเห็นเปิดไฟอยู่แต่ตอนที่พวกเราเดินออกไปนั้นห้องริมสุดไม่ได้เปิดไฟไว้แล้ว มันเลยทำให้พวกเราทุกคนไม่กล้าไปต่อ เรายืนปรึกษากันอยู่ตรงนั้นว่าจะทำอย่างไรกันดี พี่ตีก็กดโทรศัพท์โทรหาเจ้าของรีสอร์ทไปด้วยแต่โทรยังไงก็ไม่มีคนรับสายและเสียงหมาหอนก็ดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ครั้งนี้เสียงหอนโหยหวนไม่ยาวมากประตูห้องริมสุดเด้งเปิดออกมาเสียงดังปั้งพวกเรากรีดร้องตัวสั่นต่างคนต่างสติหลุดพากันวิ่งออกมาจากรีสอร์ทวิ่งแบบไม่มีจุดหมายปลายทางยิ่งไปกว่านั้นก็คือแถวนั้นไม่มีบ้านคนมีแต่ทุ่งนาแล้วยิ่งเป็นช่วงเวลากลางดึกด้วยแล้วไม่มีรถที่ไหนสัญจรผ่านมาเลยแม้แต่คันเดียวพวกเราหกคนเดินเคว้งคว้างอยู่บนถนนที่ไม่มีแสงไฟ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆก็มีรถยนต์คันหนึ่งกำลังวิ่งมาช้าๆ พี่ตีก็เปิดไฟโทรศัพท์มือถือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ รถคันนั้นก็จอดข้างทาง ปรากฏว่าเป็นรถของญาติน้องเต้พวกเราดีใจร้องไห้น้ำตาไหล แล้วก็ได้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามาเจอเรา ญาติของน้องเต้เล่าว่าน้องเต้มาเข้าฝัน บอกให้มาช่วยเพื่อนๆที่รีสอร์ทแห่งนี้ พอได้ยินแบบนี้เข้า ทุกคนก็ปล่อยโฮหนักกว่าเดิม สรุปว่าคืนนั้นพวกเราต้องไปนอนที่บ้านญาติของน้องเต้ก่อน แล้วเช้าถึงค่อยเข้าไปเก็บของที่รีสอร์ท ตอนขึ้นรถมาเราถึงได้รู้ว่า คนแถวนี้เขารู้กันดีว่ารีสอร์ทแห่งนี้ ผีดุ แม้แต่ตัวของเจ้าของรีสอร์ทเองยังไม่กล้าอยู่ช่วงกลางคืนเลย เพราะมันเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น มีคู่หนุ่มสาวคู่หนึ่งมาเช่าห้องตอนช่วงเย็น แล้วมันผิดสังเกตตรงที่ทุกเที่ยงของอีกวันหนึ่ง ซึ่งถึงเวลาที่ต้องเช็คเอาท์ แต่ก็ยังไม่มีใครออกมาจากห้อง รถมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งคู่ใช้ขับมาก็ยังจอดอยู่ เจ้าของห้องก็เดินไปเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบรับ จนประมาณบ่ายโมง เจ้าของห้องตัดสินใจเอากุญแจสำรองมาเปิดดู ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงนอนจมกองเลือด ตอนที่รถมูลนิธิมาเก็บศพ เจ้าหน้าที่พยายามปิดตายังไงก็ปิดไม่ลง ตอนนั้นเรื่องนี้เป็นที่เล่าลือของชาวบ้าน เพราะแขกที่มาพักโดนผีหลอกกันทุกราย ไม่เว้นแม้แต่เจ้าของรีสอร์ท สิ่งที่พวกเราเจอนี้ยังถือว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ บางคนโดนถึงขนาดที่ว่ามานั่งห้อยขาอยู่บนหลังคาหน้าห้อง แล้วกระโดดลงมาต่อหน้าต่อตา เจ้าของรีสอร์ทเคยนิมนต์พระมาสวดไล่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ไปไหน ชาวบ้านก็ต่างพากันสันนิษฐานกันว่า ดวงวิญญาณน่าจะมีแรงอาฆาตมาก เพราะจนทุกวันนี้ก็ยังจับตัวคนฆ่าไม่ได้ พอแม่ของน้องเต้รู้ว่าพวกเราไปพักที่รีสอร์ทแล้วก็ตกใจ เพราะแม่ไม่รู้มาก่อน ไม่งั้นพวกเราคงไม่ต้องเจอเหตุการณ์น่ากลัวสยองขวัญนนี้ หลังจากนั้นเราก็ได้พักที่บ้านญาติของน้องเต้ จนเสร็จงาน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ